ระหว่างการเดินสำรวจเส้นทางนะครับที่ป่า แอฟริกา ประเทศเซาท์ซูดาน และตอนนี้ผมก็ถูกล้อมไว้หมดแล้วนะครับ
และตอนนี้มีโชคอีกแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
และตอนนี้
และตอนนี้
ผมก็ถูก
ล้อม
ไว้หมดแล้ว
มาแล้วก็เลย
เอ้าเซบี้เอง เซบี้มาแล้ว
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 อุ้ย กินข้าวยัง
กินข้าวยัง
ไม่เซบี้กินข้าวหรือยัง
กินข้าวยัง นี่นะกินข้าวยัง
กินข้าวยัง อุ้ย ยอด สนุกมากๆ
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะไปทำถนนกันต่อนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ
การเดินทางไปไซต์งานนะครับก็จะใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงครับ
วันนี้ผมก็ได้นั่งรถโรเบตไปทำงานนะครับรถโรเบตก็จะฝุ่นเยอะอยู่ครับแต่ก็จะเห็นวิวมุมกว้างนะครับแล้วก็จะเห็นภูมิประเทศต่างๆได้ดีนะครับ กระสอบที่วางอยู่ข้างถนนนี้นะครับก็คือกระสอบที่ใส่ถ่านไว้ขายนะครับ ราคาก็300 ปาวครับเป็นเงินไทยก็ประมาณ 7-8 บาทประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ถึงไซต์งานของเราแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็เวลา 10:04 ครับ อากาศร้อนครับตอนนี้ข้างๆทางนะครับก็จะเป็น พืชของชาวบ้านครับที่ปลูกไว้นะครับตรงนู้นก็จะเป็น มัน สำปะหลังนะครับ มีกล้วยนะครับมีข้าวโพดด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เดิน ลาดตระเวนดูเส้นทางนะครับ ระหว่างที่พี่ฐานช่างเขากำลัง เกลี่ยดินนะครับ อยู่ตรงนู้นครับ เหมือนผมจะเห็น ต้นยาสูบด้วย หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันครับ น่าจะเป็นต้นยาสูบที่เขาไปทำยาสูบกันนะครับ นี่ครับน่าจะใช่ แต่น่าจะคนละ สายพันธุ์กับบ้านเราหรือเปล่า ครับใบใหญ่ๆนี่เป็นใบยาสูบนะครับ มีดอกด้วย ใบใหญ่มากครับ ตรงนี้ก็มีข้าวโพดด้วยนะครับ ชาวบ้านก็ปลูกข้าวโพดไว้กินกันด้วยนะครับตรงนี้ นี่ครับ ข้าวโพดครับ น่าจะเป็นข้าวโพดหวานนะครับอันนี้ อันเล็กๆ ครับ ภูมิประเทศ เป็นป่านะครับ แดดร้อนมากครับ ตรงนู้นก็จะเป็นต้นไม้ที่แห้งตายหมดแล้วนะครับตรงนู้นหรือไม่ถ้ายังไม่ตายก็น่าจะผลัดใบนะครับ ถนนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ รถ M51 เราก็จอดอยู่ตรงนั้นครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปตรงถนนกันดีกว่าครับ ตรงนี้เดินยากมากครับตรงนี้ แล้ว ตอนนี้ก็เดิน ดู เส้นทางนะครับ
ตอนนี้รถส่งข้าวก็มาส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนครับ
ฟุต มีอะไรกินเนี่ย คั่วกิ้ง น่ากินน่ากิน
ขอบคุณครับ
เฮ้ย ขอบคุณครับ
กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คดูภูมิประเทศรอบๆกันก่อนครับ
นี่ก็จะเป็นสวนมัน ของชาวบ้านครับ มาสับปะหลัง เหมือนบ้านเราเลยครับ มีข้าวโพดด้วยครับตรงนี้ ภูมิประเทศตรงนี้ก็จะเป็น ป่าหญ้าแห้งๆนะครับเฮ้ย โอ้โห คาบงูครับตรงนี้ น่าจะตัวใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่ครับใหญ่ ต้นยาสูบ ใช่พี่แต่มันคนละสายพันธุ์กับบ้านเรามั้งบ้านเรามันจะใบใหญ่ๆอ่ะแต่นี่มันใบใหญ่แล้วมันยาวไงจารย์เองบอกว่าต้นยาสูบว่างั้น กับต้นยาสูบ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศระหว่างการเดินสำรวจเส้นทางนะครับที่ป่า แอฟริกา ประเทศเซาท์ซูดาน จาปาน โย ยูฮู สุดยอด
ตรงนั้นนะเดี๋ยวเราจอด
รอบนี้ เข้าไปนี่เหรอพี่
ไม่ มันจะเป็นสามแยกอ่ะ เออสามแยกของที่เรามาเมื่อกี้ แล้วก็ยังมาดู
ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักของ ชาวบ้านนะครับ ที่มาอยู่ ทำไร่ทำสวนที่นี่นะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ถนนกันครับ น่าจะ ศึกษาเส้นทางกัน โอเคแล้วครับ
พี่ของพี่นี่บายนี่พี่ขยับไหมครับ ตอนนี้ขยับ งั้นพี่ขยับมาแทนผมเดี๋ยวผมขยับไปข้างหน้าต่อ
ตอนนี้เรากำลังย้ายที่ใหม่นะครับ <laughs> พักก่อนดีไหม
กล้อง ว่าพักก่อนเถอะวะ แม่งโคตรเหนื่อยเลย
มีผู้กององอาจปลอมตัวมาหรือเปล่าเนี่ยพี่ <laughs> นี่ครับที่พักของเรา ระหว่างตรวจการดู ฐานช่างทำถนนนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นมุมมองที่ดีนะครับ สำหรับการตรวจการ Hello, where you go?
เพชรบูรณ์
<laughs> โอเค
Yeah.
Yeah. <laughs> I yeah. เนี่ยพี่ต้นไม้เนี่ย บ่าย 3ครับตอนนี้ แดด ก็ยัง ร้อนอยู่ครับ ร้อน ถนนก็ทำมาได้ หลายกิโลแล้วครับตอนนี้ นู่นครับ ฐานช่างเขาก็ทำกันอยู่ตรงนู้นครับไกลๆนู่น จะมีรถเกลี่ยดินกับ รถบดดินนะครับ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ นี่จ่าปานครับ ออปชั่นเต็มสูบ สูบยา
เนี่ยครับ ลาบ ม้าตีนแปรครับ
มาตีนแปร
จากทหารละม้ายานเกาะแปรสภาพ
<laughs> ตอนนี้ก็เวลา4 โมงกว่าๆแล้วนะครับ เดี๋ยวได้เวลากลับแคมป์ของเราแล้วนะครับ นี่ก็กำลังเอา รถขึ้นโลเบตเพิ่งเสร็จนะครับ เอาละงานนี้ฝุ่นเต็มๆ โอ้โห ฝุ่น วันนี้ก็ไม่ได้แย่ไปซะทุกอย่างนะครับ หลังจากที่ อยู่กับฝุ่นมาประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงนะครับ ตอนนี้ฝนตกลงมานะครับทำให้ฝุ่นหายไปหมดเลยครับ วันที่ความจริง หัวใจ ตอนนี้ก็มาถึงแคมป์เราเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> สุดยอด สนุกมากๆ ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
My name is
My name is
นี่
Ning Rana.
Randa.
Yeah.
My name is Bob. My name is
Ewa.
Ewa. My name is
Ayu.
Ayu. Ayu.
Yes.
My name is
Dara.
Dara.
Yes.
Oh. My name is
Bingo.
What?
Bingo.
Bingo. 1 2 3 yeah.
1 2 3 yeah.
ได้อะไรมารันดา ได้อะไรมา Water.
Yes.
Bye bye.
Bye bye.
เจอกันพรุ่งนี้ เจอกันพรุ่งนี้
จะได้มาพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้
จะได้มาพรุ่งนี้
โอเค see you again tomorrow.
Yeah.